เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นประธานเปิดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะในระดับประเทศ ที่วัดชัยชนะสงคราม เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีเปิดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะประเภททีม 5 คนระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานเปิด พร้อมกล่าวสัมโมทนียกถาเปิดงาน ความสำคัญตอนหนึ่งว่า การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ถือเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญยิ่งในการสืบต่อพระพุทธศาสนา เพราะการสวดมนต์ไหว้พระเป็นกิจวัตรที่สำคัญประการหนึ่งของชาวพุทธ เพื่อเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และยังเป็นอุบายขัดเกลาอุปนิสัยจิตใจของผู้สวดมนต์ได้เป็นอย่างดี ด้านพระศรีรัตนวิมล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมวัดชัยชนะสงคราม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด และผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดชัยชนะสงครามกล่าวว่า กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับคณะสงฆ์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมวัดชัยชนะสงครามดำเนินการแข่งขันระดับจังหวัด ระดับภาคคณะสงฆ์และระดับประเทศ ซึ่งครั้งนี้เป็นประเภททีม 5 คน ในระดับประเทศมีโรงเรียนที่ผ่านการประกวดเป็นตัวแทนในระดับคณะภาคของคณะสงฆ์ 18 ภาค และระดับส่วนกลาง รวมทั้งสิ้น 228 ทีม จำนวนกว่า 1,596 คน โดยโรงเรียนที่ชนะเลิศในการประกวดครั้งนี้ จะได้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้การประกวดสวดมนต์หมู่ยังไม่ได้มุ่งหวังให้เยาวชนแข่งขันเพื่อที่จะชนะ แต่การประกวดจะก่อให้เกิดการเสียสละ ความรักสามัคคี ฝึกความอดทน และพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน มีความรับผิดชอบ เป็นพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนาสังคมประเทศชาติต่อไป
การประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ ที่จัดขึ้นวันนี้เป็นการ จัดประกวดระดับประเทศ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมวัดชัยชนะสงคราม จัดประกวดมาตั้งแต่ระดับจังหวัด ก็มีการคัดเลือกตัวแทนของระดับจังหวัด เข้าสู่การประกวดระดับภาคคณะสงฆ์ทั้ง 18 ภาค แล้วก็นำเอาตัวแทนระดับภาคคณะสงฆ์ มาประกวดระดับประเทศในวันนี้เพื่อ ชิงโล่ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งสถานศึกษาที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาระดับประเทศวันนี้มีจำนวน 228 สถานศึกษาด้วยกัน ซึ่งในวันนี้เป็นรอบคัดเลือกระดับมัธยมศึกษา เราก็จะคัดเลือกไว้เพื่อ เข้าชิงชนะเลิศในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ ในรอบของวันที่ 4 สิงหาคมก็จะเป็น รอบชิงชนะเลิศเพื่อรับ โล่พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเลย สำหรับนักเรียนที่ เข้าร่วมประกวดในวันนี้นั้นก็ มาจาก ทุกจังหวัด ของ ประเทศไทย มีการคัดเลือกมาตั้งแต่ต้นเลย ซึ่งกว่าจะมาถึงในขั้นตอนนี้ได้นั้น ทุกๆสถานศึกษาทุกๆโรงเรียนก็ต่าง ผ่านการฝึกฝนผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างยาวนาน
และนามามิองค์สาม ขอ